วันนี้คุณพระจะมารับประทานอาหารหรือเปล่าเจ้าคะ
โอ้ย โอ้ยอีปวดมึงจะหลบทำไมอะฮะมึงจะหลบให้กูโดนทำไม
ก็ถ้าพี่แอบไม่โดนฉันก็โดนสิจ๊ะ
มึงหลบไปเลยก่อนที่กูจะยั้งตีไม่ทันแอบ เจ้าขา
นี่มึงเป็นนายหรือว่ามึงเป็นบ่าว
บ่าวก็เป็นนาย บ่าวก็เป็นบ่าวที่เจ้าคะชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าบ่าวขอประทานโทษเจ้าค่ะ คุณท่านเจ้าขา บ่าวมีข่าวดีเจ้าค่ะคุณพระน่ะได้เลื่อนบรรดาศักดิ์เป็นพระยาแล้วเจ้าค่ะอีทีนี้นะเจ้าค่ะคุณท่านของบ่าวก็จะได้เป็นคุณหญิง
คุณหญิงอะเขาต้องเมียเอกไม่ใช่เหรอจ๊ะพี่แอบ
อีบอย
เย็นพรุ่งนี้เรามาจัดงานฉลองใหญ่กัน จะเตรียมทันไหมเนี่ย
ทันไหมฟัก
ทันเจ้าค่ะ
คุณพี่คะ
มาทำไมสาลี่
อีฉันเพิ่งทราบว่าคุณพี่ได้เลื่อนบรรดาศักดิ์เป็นท่านเจ้าคุณ อีฉันทั้งดีใจแล้วก็ตื้นตันมากๆเลยนะเจ้าค่ะ แต่ครั้นจะรอให้ถึงกำหนดที่คุณพี่ไปเรือนอีฉันอีกต้องหลายวันอีฉันคงอึดอัดใจตายก่อนแน่ๆเลยเจ้าค่ะ ก็เลยจำเป็นต้องขออนุญาตคุณพี่แย้มเนี่ย มาแสดงความดีใจกับคุณพี่นะเจ้าค่ะ คุณพี่แย้มคงไม่ว่าอะไรนะเจ้าค่ะ
ฉันจะไปว่าอะไรหล่อนได้ ก็ในเมื่อหล่อนอนุญาตตัวเองเรียบร้อยแล้วนี่
ขอบพระคุณนะเจ้าค่ะ คุณพี่แย้มเนี่ยใจกว้างมากๆเลยนะเจ้าค่ะ แล้วนี่จะมีงานเลี้ยงฉลองกันเมื่อไหร่จ๊ะเจ้าคะ
กลับไปก่อนสาลี่
เจ้าค่ะ คุณพี่แยมเจ้าค่ะ ถ้าคุณพี่มีอะไรจะใช้อีฉันเนี่ยบอกมาได้เลยนะเจ้าค่ะไม่ต้องเกรงใจเจ้าค่ะ
ฉันคงไม่กล้าใช้แม่สาลี่หรอก
เอ้ย งั้นดิฉันลากลับก่อนนะเจ้าค่ะ